มึงเจอคนไทยมึงจะเก่งขนาดไหน
มันมีใครเก่งกว่าใครหรอกไอ้พูดถึงอะ
เอ้า มึงทารุณสัตว์ไอ้เหี้ย
แจ้งเลย แจ้ง
กูให้
แจ้งเลย
แมวกูกินทุกวัน
แกไม่ควรหวงเพราะว่ามันพวกฉันเลี้ยงมาแต่น้อยไม่ใช่ว่าพวกฉันเพิ่งมาเลี้ยงวันสองวันแกจะหวงเพื่ออะไร
มึงไม่ห่วงก็มึงเอ้ยมึงแล้วกลับมาก็มึงเจอแหละ
เออให้มาโปรมาเลย
มาเลย
ต่อให้10 โหลกูก็ไม่กลัวหรอก
มาเลยแหละ ห้องเขาอยู่นี่แหละเขาทำงานที่นี่แหละไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ไปไหนหรอก
เขารออยู่นี่แหละเขาก็ไม่มีใครมีปัญหาอะไรหรอกแกมีปัญหาก่อนน่ะ
เขา ไม่ปีนมีตอนไหน
อันนี้นะคะพอดีว่าแมวอ่ะ เราอ่ะเป็นแมวตัวผู้นะคะ ไปทำแมวบ้านเขาท้อง แต่นี้คือเขาอ่ะจะไม่ให้เราอ่ะให้อาหารแมว แต่คือเขาอ่ะบอกว่าให้เราห้ามให้อาหารแมวเขา
เออแจ้งเลย
เขาบอกว่าเป็นแมวเขาคนเดียว แต่นี้บางทีบางวันแมวก็ไม่ได้กินค่ะ บ้านเราก็ซื้ออาหารมา ก็คือให้แมวกิน พอดีว่าพ่อเราอ่ะไปทำงาน แล้วกลับมาบางทีมันเห็นพ่อมันก็วิ่งมาขออาหารเลย เราก็ให้มันกินมาตลอด แต่คือคนคนเนี้ยเขาไม่ยอมให้เราให้อาหารแมวเขาบอกว่าเป็นแมวเขาค่ะ
ได้ไม่เป็นไรเขามาตอนนี้เลย
เขาบอกว่าให้แจ้งเลยค่ะ ร้องเพจร้องอะไรร้องมาเลยค่ะ เขารออยู่เนี่ยแหละค่ะ มาได้เลยค่ะ
มาเลย
อยากดังก็ต้องดังป้า
ดูหน้าไว้นะคะคนคนเนี้ยค่ะ
มนุษย์ป้า
ดูไว้เลยค่ะ หน้าคนเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าคนเนี้ยค่ะ